ก่อนหน้านี้ข้อมูลดังกล่าว มีการแข่งขันเกิดขึ้น แต่ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ได้ยืนยันชัยชนะของสำนักงานใหญ่ไปที่นั่น บทวิเคราะห์เพื่อเจาะลึกถึงปัจจัยต่างๆ ที่ผลการศึกษาดังกล่าว การแข่งขัน เกมนี้เป็นการแข่งขันในศึกชิงแชมป์สโมสรอาเซียน 1 2 3 4 ที่ทีมต่างๆ ต้องการที่จะเก็บชัยชนะต่อไป เพื่อนำไปสู่ผ่านรอบชานยูไนเต็ดทีมที่ต่อเนื่องในเวทีระดับความเข้มข้นมากกว่าที่จะเป็นผลต่อเล็กน้อยก่อนเกม อย่างไรก็ตาม Ezra FC ในบ้านเจ้าบ้านก็บ่งบอกถึงความมุ่งมั่นของเซอร์ไพรส์และแฟนบอลของตัวเอง รูปเกมและแท็กติก จากข้อมูลที่เพิ่มขึ้น แม้จะรายละเอียดเกี่ยวกับสถิติเชิงลึกหรือไฮไลท์การแข่งขันอย่างเป็นทางการ แต่สามารถแสดงให้เห็น เกมที่ชานยูไนเต็ดต้องใช้ประสบการณ์ และประสบการณ์ของผู้เล่นในการครองเกม และโอกาสที่สร้างสรรค์เข้าทำประตูได้ Ezra FC ส่วนใหญ่เน้นการตั้งรับที่รัดกุม และการอาศัยจังหวะสวนกลับเร็วในบางครั้ง สิ่งสำคัญในชัยชนะของชานยูไนเต็ด เวทีในระดับนานาชาติ ชานยูไนเต็ดมีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลถ้วยเอเชียมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีคุณสมบัติที่โดดเด่น และยังคงให้ความสำคัญกับความกดดันได้ดีกว่า ความสำเร็จในการจบสกอร์ ถึง 2 เป็นครั้งแรกที่ทีมของเขาเป็นที่รู้จักในคุณค่าของชานยูไนเต็ดที่โอกาสที่จะกลายเป็นประตูได้ ทีมโดยรวม สภาผู้นำลีกเมียนมา ชานยูไนเต็ดมีขุมพลังที่มีประสิทธิภาพ และมีความเข้าใจในแท็กติกของลูกค้า และ Ezra FC ปรับปรุง แม้ว่าบางครั้งในนัดนี้ แต่การทำได้หนึ่งในบ้านที่มี Ezra FC อาจจะมีการสู้กับทีมที่มีมากกว่า ได้ผู้กำกับอาจต้องพัฒนาเพิ่มเติม คือความแน่นอนอยู่แล้วรับ และการพยายามเข้าทำให้มีความหลากหลายมากขึ้น ความสามารถนี้สามารถต่อกรกับทีมที่มีความสำคัญต่อไปในครั้งต่อไป ก้าวต่อไปของพวกเรา ทีมชัยชนะในนัดนี้ทำให้ชานยูไนเต็ดกุมความได้เปรียบย้อนกลับไปเล่นในนัดที่ 2 อาจเป็นไปได้สูงที่จะผ่านรอบต่อไปของการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรอาเซียน ส่วน Ezra FC อาจจะต้องรอเหลือโปรแกรมการแข่งขันอื่น ๆ เพื่อให้ได้แก้ตัวผู้เล่นทีมต่อไป 6 โดยสรุปชัยชนะของชานยูไนเต็ดในบางครั้งมาจากประสบการณ์และความศรัทธาที่มากกว่า Ezra FC ได้การควบคุมจิตใจนักสู้ และการควบคุมการพัฒนาต่อไปได้อีกหนึ่งรายการ ติดตามกันต่อไปว่า เส้นทางของสโมสรในเวทีระดับปริญญาโทจะติดตามต่อไป